มาตรการตัดกระแสไฟฟ้าตัดระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตหยุดส่งออกน้ำมันจากฝั่งไทยไปพม่าดูเหมือนว่าวันแรกชาวพม่าในพื้นที่เขาก็ไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านอะไรมากมายนักแต่วันต่อมาเริ่มเดือดร้อนได้รับผลกระทบก็กลับมาตำหนิต่อว่ามาตรการของไทยแล้วยังบอกให้เห็นใจให้สงสารชาวพม่าที่โดนตัดไฟบ้างเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามในช่วงต่อไปกับสารพัดสารพันครับและก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับข่าวการตัดกระแสไฟฟ้าที่ส่งข้ามฝั่งไปยังประเทศพม่าเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ เก้าโมงเช้าของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสืบเนื่องมาจากปัญหาสแกมเมอร์การก่ออาชญากรรมการหลอกลวงต้มตุ๋นออนไลน์มีฐานที่ตั้งหลายแห่งอยู่บริเวณตะเข็บชายแดนทางฝั่งพม่าเป็นภัยร้ายต่อระบบเศรษฐกิจหลายประเทศสำหรับประเทศไทยสื่อหลายสำนักเคยรายงานข้อมูลเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาว่ามีตัวเลขการแจ้งความออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมากกว่า เจ็ดแสนสามหมื่น เรื่องคิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเฉลี่ยวันละประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทเป็นความเดือดร้อนของคนไทยเป็นปัญหาใหญ่กระทบต่อระบบเศรษฐกิจการเงินภัยจากการต้มตุ๋นหลอกลวงออนไลน์แก็งค์คอลเซ็นเตอร์ที่ผู้คนจำนวนมากต้องเผชิญเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติทำธุรกิจสีเทาการหลอกลวงการค้ามนุษย์เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมีฐานบัญชาการอยู่หลายพื้นที่บริเวณตะเข็บชายแดนฝั่งพม่าเพื่อบรรเทาปัญหาที่เกิดจากองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติด้วยมาตรการตัดกระแสไฟฟ้าตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตห้ามส่งออกน้ำมันเป็นสาธารณูปโภคที่เป็นปัจจัยสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรมิจฉาชีพเหล่านี้สำหรับพื้นที่เป้าหมายบริเวณชายแดนไทยพม่ารวม ห้า จุดได้แก่จุดที่หนึ่งบริเวณริมฝั่งแม่น้ำสายจุดที่สองบริเวณบ้านเหมืองแดงทั้งสองจุดอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอยู่ในพื้นที่เมืองท่าขี้เหล็กในรัฐฉานของทางฝั่งพม่าจุดที่สามบริเวณพรมแดนบ้านเจดีย์สามองค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีในพื้นที่เมืองพญาตองซูรัฐมอญฝั่งพม่าจุดที่สี่บริเวณบ้านห้วยม่วงและจุดที่ห้าบริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่าจุดที่สี่และจุดที่ห้าอยู่ในพื้นที่เมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงทั้งสองจุดนี้อยู่ติดชายแดนไทยที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากรวมตัดกระแสไฟฟ้าทั้งห้าจุดคิดเป็นมูลค่าตกเดือนละประมาณห้าสิบล้านบาทหรือปีละหกร้อยล้านบาทสำหรับชาวพม่าที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐบาลไทยดังกล่าววันแรกอาจยังไม่เจอปัญหาดูเหมือนว่าจะไม่สะทกสะท้านอะไรมากมายนักเพราะสื่อทางฝั่งพม่ารายงานว่า บริเวณท่าขี้เหล็กยังสามารถใช้ไฟฟ้าที่ต่อมาจากฝั่งลาวได้ส่วนพื้นที่อื่นๆดูเหมือนว่าชาวพม่าจะคุ้นเคยกับการใช้แผงโซลาร์เซลล์ใช้เครื่องปั่นไฟไม่มีไฟฟ้าใช้มานานนับปีแล้วเชื่อว่านี่จะเป็นการเปิดโอกาสขายเครื่องปั่นไฟแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มมากขึ้นและยังมีความกังวลว่าเครื่องปั่นไฟแผงโซลาร์เซลล์จะขึ้นราคามากกว่าส่วนคาสิโนและพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่เตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์ไว้แล้วไปฟังตัวอย่างความคิดเห็นจากชาวพม่าในช่วงวันแรกของมาตรการกันครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าแค่จะขายเครื่องปั่นไฟคนต่อไปบอกว่าบ้านทุกบ้านในชายแดน เราใช้ระบบสุริยะของตัวเองมา ยี่สิบ ปีแล้วไม่เจ็บแล้ว คนต่อไปเขามาแนะนำมาตรการตอบโต้ทางฝั่งไทยว่าง่ายๆแค่ขุดท่อส่งแก๊สที่ส่งไปที่ประเทศไทยมุมมองถัดไปเขาเชื่อว่าโซล่าและเจเนเรเตอร์มั่นใจว่าราคาจะขึ้นและมีคอมเมนต์กล่าวเสริมว่าแน่นอนว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาคนต่อไปเขามาให้ข้อมูลความเป็นอยู่ของชาวพม่าบริเวณชายแดนเอาไว้ว่าชาวเมืองเมียวดีไม่มีไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตมาเป็นปีแล้วขนาดคนจากประเทศยังโดนเป็นชั่วโมงตอนนี้มันใช้ไม่ได้โรงพยาบาลบ้านเจ้าหน้าที่เหลือไม่กี่หลังปัญหานี้ไม่มีอะไรพิเศษในฐานะพลเมืองคอมเมนต์ถัดไปบอกว่าตอนนี้ตัดไฟแต่ด้วยเครื่องปั่นไฟขายเบนซินและดีเซลสตาร์ลิงก์พร้อมสำหรับอินเทอร์เน็ตแล้วคนท้องถิ่นที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นที่จะได้รับปัญหาคนต่อไปเข้ามาตำหนิมาตรการพร้อมกับมีความเชื่อว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาจจะไม่ได้รับผลกระทบเพราะเตรียมความพร้อมไว้แล้วโดยบอกว่าประเทศไทยแย่จังว่าแก๊งเสือพยัคฆ์จะแคร์ตัดไฟไหม พวกเขาอาจจะซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ คนที่อยู่ตรงกลางต่างหากที่ทรมานจริงๆครับสำหรับความคิดเห็นนี้คำว่าแก๊งเสือพยัคฆ์น่าจะเป็นกลุ่มที่ทำธุรกิจสีเทาในพื้นที่ที่ถูกตัดไฟนั่นแหละครับ ความคิดเห็นต่อไปยังคงยืนยันว่าการตัดไฟไม่ได้รับผลกระทบโดยบอกว่าไฟฟ้าที่ไม่เคยใช้ในหมู่บ้านเราแผงโซลาร์เซลล์ดีที่สุดครับหลังจากที่มาตรการนี้ออกมาในช่วงแรกก็น่าจะยังไม่มีผลกระทบอะไรมากแต่มีการแชร์ภาพชาวพม่าบางพื้นที่ประชาชนออกมาเข้าคิวรอเติมน้ำมันจนแน่นปั๊มน้ำมันวันต่อมาสถานการณ์เริ่มแย่ลงมีรายงานข่าวว่าทางฝั่งลาวลดการจ่ายกระแสไฟฟ้ามาที่เมืองท่าขี้เหล็กจาก สามสิบ เมกะวัตต์เหลือ สิบสาม เมกะวัตต์กระแสไฟหายไปกว่าครึ่งนอกจากนี้ยังมีข่าวกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นกองกำลังติดอาวุธบางกลุ่มซึ่งมีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่บริเวณตะเข็บชายแดนไทยพม่าออกมาประกาศจะให้ความร่วมมือกับทางการไทยต่อต้านการก่ออาชญากรรมการค้ามนุษย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวชายแดนที่กลุ่มชาติพันธุ์มีอิทธิพลในพื้นที่นั้นๆส่วนรัฐบาลทหารพม่าออกคำสั่งห้ามพลเมืองพม่าที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีถือพาสปอร์ตพม่าเดินทางผ่านด่านท่าขี้เหล็กแม่สายเข้าไทยทุกกรณีแต่ไม่ได้เป็นคำสั่งปิดด่านก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดดีซึ่งน่าจะถือว่าเป็นแรงกระเพื่อมจากมาตรการของทางฝั่งไทยมีผลกระทบต่อชาวพม่าเพิ่มขึ้นเริ่มเดือดร้อนมุมมองความคิดเห็นก็จะเปลี่ยนเป็นลักษณะที่เข้ามาตำหนิต่อว่า รวมถึงการวิงวอนให้เห็นใจสงสารชาวพม่าที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการนี้ เอาละครับไปฟังตัวอย่างความคิดเห็นจากชาวพม่าหลังจากที่เริ่มเดือดร้อนกันดูครับคนแรกเข้ามาตำหนิว่าคนชั่วร้ายแห่งอยุธยาคนต่อไปบอกว่าโรงพยาบาลและผู้ป่วยสำคัญกว่าคนโลภที่ไม่เห็นมนุษย์เป็นมนุษย์ คอมเมนต์ต่อไปเข้ามาประชดว่าก็โอเคนะเจ้าถิ่นอยู่มืดๆมานานชาวเมียนมาเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ทุกที่โดยไม่มีไฟฟ้าเรากำลังจะย้อนกลับไปยุคหินคนต่อไปเข้ามาร้องขอความเห็นใจว่าเมื่อไหร่ที่ไฟฟ้ากลับมาพม่าของเราน่าสงสารมากเมื่อคุณตัดไฟต่อไปเป็นคอมเมนต์ปิดท้ายนะครับพูดไว้อย่างน่าเห็นใจด้วยประโยคที่ว่าไม่มีใครสงสารคนพม่าแล้วครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับมุมมองความคิดเห็นจากชาวพม่าจำนวนหนึ่งที่มีต่อกรณีทางฝั่งไทยหยุดจ่ายกระแสไฟฟ้าตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตห้ามส่งออกน้ำมันไปยังฝั่งพม่าบริเวณพื้นที่ชายแดนรวมห้าจุดสืบเนื่องมาจากพื้นที่ดังกล่าวที่อยู่ทางฝั่งพม่ามีการดำเนินกิจกรรมของพวกแก็งค์คอลเซ็นเตอร์วันแรกของมาตรการดูเหมือนว่าชาวพม่าจะยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนักวันต่อมาสถานการณ์แย่ลงราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นบางพื้นที่ขาดแคลนได้รับผลกระทบมากขึ้นเริ่มเดือดร้อนเลยออกมาตำหนิต่อว่ามาตรการของทางฝั่งไทยแต่ก็ยังมีการขอร้องให้สงสารชาวพม่าที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการนี้อีกด้วยมีคนไทยจำนวนมากต้องตกเป็นเหยื่อแก๊งค์คอลเซ็นเตอร์สูญเสียทรัพย์สินเงินทองมหาศาลแนวโน้มของปัญหาจะขยายตัวรุนแรงเพิ่มมากขึ้นการดูแลประชาชนให้อยู่ดีกินดีมีความสุขเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองผู้บริหารบ้านเมืองหากชาวพม่าเดือดร้อนก็ต้องไปเรียกร้องให้รัฐบาลพม่าเข้ามาแก้ปัญหารัฐบาลไทยก็ต้องมีหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยทำให้คนไทยอยู่ดีกินดีมีความสุขบางคนอาจเห็นว่าการตัดกระแสไฟฟ้าตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตห้ามส่งออกน้ำมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุทำให้ชาวพม่าที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับผลกระทบก็อยากให้นึกถึงคนไทยอีกจำนวนมากที่จะต้องเดือดร้อนตกเป็นเหยื่อแก๊งค์คอลเซ็นเตอร์บ้างถึงแม้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยใช่ไหมครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับประเด็นต่างๆในคลิปนี้แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ